ระบบขาย จองสินค้าขายสด เข้าไปแล้ว เอฟ สาม เพิ่มนะคะ เอ่อ ถ้าเป็นเลขที่เอกสารที่มันเป็นภายในอะค่ะ ให้เรา Enter ผ่านได้เลยนะ เนาะ มันจะรันให้เอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงเนี้ยค่ะ ถ้าเลขที่จำนวนศูนย์มันไม่เท่ากัน อันนี้ไม่ต้องไปซีเรียส เนาะ Enter ผ่านไปเลยนะคะ ให้มัน เอ่อ รันให้เรา เลขที่อ้างอิงเขาผ่านไปนะคะ ใช้กรณีรับเอกสารจากภายนอกเนาะ วันที่เอกสารเป็น ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม รหัสลูกค้าคีย์อะไรก็ได้และ Enter ค่ะ เลือกเป็นฟิล์มลามิน่า อ่ะ ยอดหนี้ขณะนี้คือ ศูนย์ Enter ไปนะคะ แล้วก็มี เอ่อ ชื่อที่อยู่ลูกค้าแจ้งขึ้นมาตรงมุมขวาด้านบนให้เราดูนะคะ Enter ไปเนาะ ค้นหา ค้นเอกสาร เอส โอ วันที่สองเนี่ย ราย รายการค้าขึ้นมาเลยนะคะว่าขายสดโดยที่ไม่ได้บอกว่ามีการรับใบสั่งซื้อมาก่อนหน้านี้เนาะเป็นรายการแรก เพราะฉะนั้นค้นเอกสาร เอส โอ ตรงนี้ไม่ต้องค้น Enter ผ่านไป ชนิดแวตถูกแล้วนะคะ Enter ไปเนาะ แวตแยกนอก อ่ะ ถูกแล้ว หน่วยตรงนี้จริงๆเขาผ่านได้อยู่นะ มันไม่ได้มีอะไรมากนะคะ Enter ลงมาเนี่ย ตรง พี เอฟ ตรงนี้มันขึ้นเป็น P ให้เรา Enter ไปที่ T ใส่หนึ่งนะคะ Enter ลงมาที่รหัสสินค้า คีย์อะไรก็ได้แล้ว Enter เลือกเนาะ กรณีศึกษาคือเครื่องเล่น ดี วี ดี จำนวนหนึ่งเครื่องนะคะ เราก็เลือกเป็นเครื่องเล่น ดี วี ดี Enter ไปที่จำนวนใส่หนึ่ง เช็คราคานะคะ อาจจะไม่ตรงกัน แต่ตอนนี้ตรงเนาะ ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย Enter นะคะ ระบุจำนวนสินค้าและหน่วยนับ มันก็จะเป็นเครื่องอยู่แล้ว ถูกต้องแล้ว Enter นะคะ อ่ะ ตอนนี้คือเสร็จแล้วนะ นะคะ ตอนนี้คือเสร็จแล้ว ถ้าเป็นขายสดเนี่ย เราก็คีย์แค่นี้ค่ะ ตรงนี้หน้าที่สองเนาะจะเป็นรายการชำระเงินมัดจำ ตอนนี้เราคีย์รายการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทำการบันทึกบัญชี เอฟ สิบ อ่า มันจะโชว์ pop-up ขึ้นมาว่าลงบัญลงบัญชีอัตโนมัติ เดบิตเงินสดคงเหลือในร้าน เครดิตขายสินค้าภาษีขาย นะคะ ถ้าเราไม่อยากใช้ชื่อบัญชีเนี้ยมันก็สามารถที่จะเข้าไปแก้ไขชื่อบัญชีได้ นะคะ ตอนนี้ใช้ตามนี้ไปก่อนเนาะจะเห็นว่าด้านเดบิตเครดิตยอดเงิน balance กันนะคะ อ่าทำ enter ก็ได้เนาะ เพราะตรงนี้พอ enter มันก็คือ เอฟ สิบ อยู่แล้ว พิมพ์ไหม ไม่พิมพ์ เก็บข้อมูลแล้วเพิ่มอีกได้ทันทีนะคะ มุมขวาด้านบนมันขึ้น เพราะฉะนั้นรายการถัดมาเราจะเห็นว่าเฮ้ยมันก็ขายสดเหมือนกันนะเนี่ยค่ะ มกราวันที่สองขายสดเหมือนกัน แต่ว่าขายกับ Bridgestone เพราะฉะนั้นเรายังคงอยู่ที่หน้าจอนี้โดยที่ไม่ต้องออกก็ได้ นะคะ เลขที่เอกสารตรงนี้เรา enter ผ่าน อ้างอิง enter ผ่านเนาะ ใส่วันที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สาม รหัสลูกค้าคีย์อะไรก็ได้และ enter แล้วเลือก Bridgestone ยอดหนี้ขนาดนี้ สองหมื่นห้าพัน เนาะมันเตือน enter ไป enter ไปนะคะ ไปเรื่อยๆ รายละเอียดถูกต้องแล้ว ลงมาด้านล่างที่ตาราง รายการสินค้า ช่อง T ใส่หนึ่ง รหัสสินค้าคีย์อะไรก็ได้และ enter แล้วเลือกสิ่งที่ขายให้กับ Bridgestone ก็คือชุด Home Theater เนาะหนึ่งเครื่อง เลือกชุด Home Theater Enter ใส่จำนวนหนึ่ง Enter หน่วยนับเป็นเครื่องถูกต้องแล้ว Enter ไปเรื่อยๆ จำนวน เงิน สามหมื่นห้าพัน อ่าถูก Enter นี่คือเสร็จแล้วนะ ถ้ามีอีก Enter ลงมาบรรทัดที่สองก็ใส่อีก แต่ตอนนี้คือหมดแล้ว ขายแค่อย่างเดียว เนาะ เราก็ทำการ เอฟ สิบ บันทึก อ่ะ เหมือนเดิมเห็นไหมคะ รอบที่สอง โปรแกรมจะลงบันทึกบัญชีให้อัตโนมัติก็คือเดบิตเป็นเงินสดคงเหลือในร้าน แล้วก็เครดิตขาย สินค้ากับภาษีขาย ซึ่งเดบิตเครดิตมียอด ที่ตรงกันเนาะ balance กัน Enter นะคะ เพื่อการบันทึก อ่า เพื่อที่จะบันทึก แล้วก็เลือกพิมพ์ อันนี้คือพิมพ์เอกสาร พิมพ์เอกสารนี้ไม่ไม่ เสร็จแล้วเพิ่มข้อมูลต่อได้ทันที ตอนนี้ขายสดหมดละ Escape ออกนะคะ ยกเลิกข้อมูลนี้ตอบ yes จะเห็นว่ามาที่หน้าจอตรงนี้ก่อนที่จะออกไปที่หน้าจอหลักเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีเอกสารเกิดขึ้นและสองฉบับเนาะเมื่อกี้อาจารย์บอกว่าเอกสารอะเลขที่เอกสารให้เรา enter ผ่านไม่ต้องไปซีเรียสเพราะว่าถ้าโปรแกรมรันให้อะศูนย์มันจะเยอะกว่าเห็นไหมแต่ถ้าในนี้ศูนย์มันจะน้อยกว่าเนาะแต่มันลงท้ายด้วยหนึ่งก็คือฉบับที่หนึ่งกับฉบับที่สองเหมือนกัน และประเภทเอกสารก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสค่ะ น้องไม่ต้องไปคีย์หรอกให้โปรแกรมรันให้นะคะ หลังจากนั้น escape ออกมาอ่าแล้วก็ escape อีกครั้งหนึ่ง จบการคีย์ขายสดเนาะวันที่หนึ่งอ่าวันที่สองมกรามีสองรายการคีย์ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาคีย์ขายเชื่อดูบ้างของวันที่สี่ สี่มกราทั้งคู่นะ แต่ว่าสี่มกรารายการแรกอะขายสินค้าแค่อย่างเดียว แต่พอมาสี่มกรารายการที่สองเนี่ย มีการขายจอพลาสมาแล้วก็เครื่องเล่น เอ็ม พี สี่ มีสองรายการให้เราเนาะคราวนี้เราก็ไปที่ หนึ่งจุดสอง ขายเชื่อและ enter enter เข้าไปนะคะอ่ะเอ่อจะเห็นว่ามันมีข้อมูลของ Bridgestone อยู่แล้ว สองหมื่นห้าพัน ซึ่ง สองหมื่นห้าพัน ตรงนี้มันมาจากตรงนี้ค่ะ นี่นี่นี่คือมันเป็น invoice ยกมาต้นงวดอะนะคะ ที่เป็นของงวดก่อนยกมางวดนี้ เนี่ยมันจะมีอยู่ เราคีย์เข้าไปตั้งแต่ตอนต้นงวดนะคะอ่ะเข้ามาแล้วทำการ เอฟ สาม เพิ่ม เลขที่ enter ผ่านเนาะอ้างอิง enter ผ่าน เป็นเอกสารภายใน enter ผ่านนะคะ ศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งห้าสาม ลูกค้าคีย์อะไรก็ได้และ enter แล้วไปเลือกนะคะ วันที่สี่มกราเนี่ยขายจอพลาสมาเครื่องละ สองหมื่นห้าพัน สองเครื่องให้จักรยาน แอล เอ ไปเลือกจักรยาน แอล เอ และ enter ยอดหนี้ขนาดนี้คือศูนย์นะคะ enter enter ไปเรื่อยๆเอ่อค้นเอกสาร เอส โอ ตอนนี้ไม่มี enter ผ่านไปนะคะ ลงมาที่ enter ลงมาที่ตารางรายการสินค้าด้านล่าง ช่อง T ใส่หนึ่ง รหัสสินค้าคีย์อะไรก็ได้แล้ว enter อ่ะเพื่อเลือกนะคะ เข้าไปเลือกจอพลาสมาใช้ลูกศรเลื่อนเอาเนาะ จอพลาสมา enter มาค่ะ และ enter ไปที่จำนวน ใส่จำนวนจอพลาสมาสองเครื่อง enter หน่วยนับเป็นเครื่อง อันนี้ถูกแล้ว enter ไปเรื่อยๆ ราคาขายตรงกันนะคะ กับในกรณีศึกษาคือ สองหมื่นห้าพัน เนาะ เราจะเห็นว่ามูลค่าด้านหลังเนี่ยมันเป็น ห้าหมื่น ละ ตอนนี้วันที่สี่ที่ขายจอพลาสมาให้กับจักรยาน แอล เอ เนี่ย เสร็จแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะทำการ เอฟ สิบ บันทึก อ่า มันก็บันทึกบัญชีให้เราอัตโนมัติ สังเกตนะคะ เมื่อกี้ตอนเราขายสดอ่ะ มันจะเดบิตเงินสด ตอนนี้ขายเชื่อ เดบิตเป็นลูกหนี้การค้า เครดิตขายสินค้ากับภาษีขายนะคะ จำนวนเงินด้านเดบิตและเครดิตเท่ากัน เนาะ เสร็จแล้ว Enter เป็นการเซฟนะคะ พิมพ์ไหมตอบ no เก็บข้อมูลแล้วเพิ่มอีกได้ทันที เพราะฉะนั้นถ้าเราดูวันที่สี่ ถัดลงมาเนี่ยมันคือขายเชื่อเหมือนกัน เราก็จะทำการคีย์ข้อมูลตรงนี้ต่อได้เลยนะคะ เราก็ enter เลขที่ผ่านไป เลขที่อ้างอิง enter ผ่านไปใส่วันที่ ศูนย์สี่ ศูนย์หนึ่งห้าสาม ลูกค้ารหัสคีย์อะไรก็ได้ enter แล้วเลือกฟิล์มลามีน่าเนาะวันที่สี่รายการที่สองขายเชื่อให้กับฟิล์มลามีน่านะคะ enter มา ยอดหนี้ขนาดนี้เป็นศูนย์ enter ไปนะคะ ลงมาที่ตารางสินค้าด้านล่างช่อง T ใส่หนึ่งรหัสสินค้าคีย์อะไรก็ได้และ enter เอ่อขายจอพลาสมา enter เลือกจอพลาสมาเนาะเครื่องละ สองหมื่นห้าพัน จำนวนสองเครื่อง enter ไปที่จำนวนใส่สองและ enter ต่อ enter ไปเรื่อยๆนะคะอ่ะจบรายการแรก enter ลงมาบรรทัดที่สองช่อง T ใส่หนึ่งรหัสสินค้าคีย์อะไรก็ได้และ enter แล้วเลือกเป็นเครื่องเล่น เอ็ม พี สี่ enter จำนวนสองเครื่อง enter ไปที่จำนวนใส่สอง enter นะคะ เครื่องหน่วยนับเป็นเครื่องอ่ะ enter ผ่านไปค่ะ โอเค ราคาขาย สี่พันสองร้อย อ่ะ ตรงกัน ราคาที่ดึงมาให้กับราคาในกรณีศึกษาตรงกัน ถ้าไม่ตรงกันเราแก้ตรงนี้ได้เลยนะคะ เราอาจจะขายให้กับฟิล์มลามิน่า สี่พันห้าร้อย ก็ได้เนาะ แต่ตอนนี้เป็น สี่พันสองร้อย ตรงกัน อ่ะ เสร็จแล้ว ตอนนี้เสร็จแล้ว ทำการเซฟ เอฟ สิบ บันทึก เดบิตลูกหนี้การค้า หกหมื่นสองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด แล้วเครดิตขาย ห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อย แล้วเป็นภาษีขายอีก สี่พันแปดร้อย อ่า สี่พันแปดสิบแปด บาท นะคะ ถูกต้องแล้วเนาะ แล้ว enter บันทึก พิมพ์ไหมตอบ no เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้คือมันเซฟแล้ว มันเก็บข้อมูลแล้ว เราสามารถเพิ่มได้อีก แต่ขายเชื่อมหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น escape ออก ตอบ yes นะคะ กลับไปที่หน้าจอจะเห็นว่าเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้าไปเพิ่มข้อมูลเนี่ย เรามีข้อมูลของ Bridgestone อยู่แล้วหนึ่งรายการ ตอนนี้เราคีย์เพิ่มอีกนะคะ เราก็จะมีข้อมูลเพิ่มอีกนะคะ เป็นสองรายการรวมเป็นสาม เนาะ ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่าในส่วนของขายเชื่อไอตัวเลขตรงท้ายอะค่ะ มันไม่ตรงกัน อย่าไปซีเรียสมากเนาะ เช่น ขายเชื่อวันที่สี่ตรงนี้มันลงท้ายด้วยศูนย์หนึ่ง เห็นไหม แต่เนี้ยมันลงท้ายด้วยศูนย์สอง นะคะ พอมาขายเชื่อวันที่สี่รายการถัดมามันลงท้ายด้วยศูนย์สอง แต่ในเนี้ยมันลงท้ายด้วยศูนย์สาม เพราะว่า มันเป็นรันของอันเนี้ยเป็นศูนย์หนึ่ง เป็นรายการแรก นะคะ Escape ออกเนาะ Escape ออกอีกครั้ง ตอนนี้เราคีย์รายการขายเนาะ ได้ฝึกคีย์รายการขายสดและขายเชื่อไปเรียบร้อยละ